ครับผมสวัสดีครับผมมาพบกับช่องบ่าวโน่ ชาแนล คือเก่าครับผมมื้อนี้ก็ มื้อนี้เฮาก็ได้ไปเอาของมานะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้ไปเอาสินค้ามานะครับพี่น้อง เพื่อที่ไปตลาดนัดอันนะพี่น้องเนี่ย เนี่ยเฮาเอามามื้อนี้เฮาก็ไปเองนะครับผมมื้อนี้เฮาไปกรุงเทพเองนะครับพี่น้องมื้อนี้ว่ามันมีหยังแหน่แต่ละถุงนะครับผม เฮาสิแกะให้เบิ่งแต่ละถุงแต่ละถุงไปเลยนะครับผมว่ามันมีถุงหยัง เนี่ยครับผมมาเบิ่งถุงแรกนะครับพี่น้อง เนี่ยถุงแรกถุงใหญ่ๆนี่คือเป็นคืออีหยังอยู่ในนี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นอาชีพเสริมเฮานะครับพี่น้องเพราะว่า ไปขายเฉพาะมื้อเสาร์อาทิตย์นะครับผมเสาร์อาทิตย์เฮาก็สิไปตลาดนัดนะครับพี่น้อง เสาร์อาทิตย์เฮาก็สิไปตลาดนัดอันนี้คือ จันทร์ฮอดศุกร์เฮาก็เฮ็ดงานปกตินี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดงานปกตินี่แหละครับผมอาชีพบ่าวโน่ก็ขับรถบรรทุกนะครับผมแต่ว่า เสาร์อาทิตย์ก็ไปตลาดนัดนะครับพี่น้องนี่มาเมืองว่ามีหยังอยู่ในสอบถุงนี่นะครับผม อันนี้ก็ เป็นกางเกงทำงานนะครับพี่น้อง นี่อันนี้เป็นกางเกงทำงานนะครับผมกระสอบนี่คือ เป็นกางเกงทำงานนะครับพี่น้องเพราะว่า เราก็ต้องมาแยกไส้ออกนะครับพี่น้อง เนี่ยเราก็สิมาแยกไส้อันนี้เป็นพวกกางเกงทำงานนะครับพี่น้องนี่ เราก็สิไปเอาไว้ถ้าไปตลาดนัดนะครับผมเราก็ต้องมาแยกไส้เพื่อที่ ที่ไปเข้าร้านนะครับผมที่ไปเข้าร้าน บางคนก็ที่สงสัยว่าบ่าวโน่เฮ็ดหยังแหน่นะครับผมกะ เสาร์อาทิตย์กะไปตลาดนัดนะครับพี่น้องเบิ่งก่อนกระสอบแรกนะครับผมเขาที่แกะทุกกระสอบเลยพี่น้อง แต่ว่ามันมีหยังแหน่แต่ละสอบนะครับอ่า กระสอบนี้มีหยังแหน่ กระสอบนี้ครับผม ก็ที่เป็นพวกบ็อกเซอร์นะครับพี่น้องนี่ เป็นพวกบ็อกเซอร์อ่ากระสอบนี้บ็อกเซอร์นะครับพี่น้อง กระสอบนี้บ็อกเซอร์ครับผมก็มีหลายอย่างอันนี้ทั้งกระสอบ บ็อกเซอร์เขาก็มื้อนี้เขาก็เอามาอยู่ประมาณ หลายครับพี่น้องหลาย ประมาณเกือบสามร้อยตัวนะครับผม อันนี้ก็บ็อกเซอร์คือกันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ็อกเซอร์คือกันนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นบ็อกเซอร์นะครับพี่น้องอันนี้ผ่านไปหลายสอบแล้ว แล้วก็กระสอบนี้ยังอีกนะครับผม เอาที่แกะให้เมืองนะครับพี่น้องหลังจากเข้าไปเอาว่ามันมีอะไรบ้าง อ่าแล้วเขาก็สิมาแยกแยกเป็นไส้เป็นไส้ออกนะครับผมเพื่อ ที่ที่ไปเขาล้านนะครับผม อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นบ็อกเซอร์คือกันครับ อันนี้ก็เป็นบ็อกเซอร์คือกันมันก็สิมีแต่ละไส้บ่คือกันนะครับผมมันคนละอย่างกันนะครับผม อันนี้บ็อกเซอร์ผ้านิ่มธรรมดาครับพี่น้อง นี่ แม่นหมดนะครับพี่น้องนี่นี่ นี่หลาย อันนี้เป็นบ็อกเซอร์ครับพี่น้องเอาดิแกะทุกถุงเลย แกะให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมว่ามันมีอย่างเนี้ย เออ ฟังพุ่นที่อันนั้นนะครับผมก็เป็นกางเกงทำงานผู้หญิงนะครับผมอันนี้เป็นกางเกงทำงานผู้หญิงนะครับพี่น้อง อ่ากลับมาฟังนี่ครับพี่น้อง เอ่อฟังนี่ก็ที่เป็น กางเกงผ้ามั่นครับผมนี่ กางเกงผ้ามั่นผู้ชายนะครับผมนี่ กางเกงผ้ามั่นผู้ชายพี่น้องนี่ นี่แหละพาพี่พาน้องมาเมือง นี่แหละชีวิตพ่อค้าพี่น้องชีวิตพ่อค้าครับผม อาชีพเสริมบ่าวโน่พ่อได้ค่าปลาทูก็แล้วกันนะครับพี่น้องพ่อได้ค่าปลาทูเนี่ย ในนี้ก็ที่เป็นกางเกงสแล็กนะครับผม ส่วนมากในถุงนี้เป็นกางเกงสแล็ก กางเกงสแล็กกับกางเกงผ้ามั่นนะครับพี่น้องอ่า ผ่านไปแล้วหลายถุงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แกเมืองทุกสอบเลยนะครับ พี่น้องแกเมืองทุกสอบเลยว่ามันมีอีหยังแน่นะครับ ผม เพราะว่าบ่าวโน่ ก็บ่าวโน่สีได้แยกครับ ผมเพราะว่า มีสองร้านนะครับ พี่น้อง บ่าวโน่ บ่าวโน่มีสองร้านนะครับ ผม เพราะว่าต้องแบ่งกันนะครับ ผม ต้องแบ่งกันพวกนี้ก็เป็น กางเกงในนะพี่น้อง อันนี้เป็นกางเกงในรัดรูปนะครับ นี่นี่นี่ กางเกงในรัดรูปครับกางเกงในแบบกล่องนี่ครับ พี่น้อง เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ผมอันนี้ประมาณนี้แกให้เบิ่งแล้ว ประมาณนี้อ่ะ แล้วก็อันนี้ กางเกงอะไร อ่ามาเมืองหลายอย่างพี่น้อง เนี่ยเมืองเมืองบรรยากาศทั่วๆไปครับพี่น้องนี่แหละ ก็ต้องมาแบ่งกันนะครับ ผมเพราะว่ามีสองร้านนะครับ ผมขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เลยครับพี่น้องแต่ว่า ขายสองร้านนะครับ เออ อันนี้ก็เป็น อันนี้ที่เป็นพวกขาสั้นของผู้ชายนะครับ พี่น้อง อันนี้เป็นขาสั้นของผู้ชายที่ประมาณนี้ อันนี้ขาสั้นแบบนี้ นี่ อย่างมุนี่ครับพี่น้องขาสั้นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นกางเกงขาสั้นขายาว อ่าก็สิประมาณนี้นะครับ พี่น้อง พาพี่พาน้องมาเมืองบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ผม ตอนนี้ก็ ค่ำๆแลงๆเข้ากับมาแยกของนะครับ ผมเพื่อที่ไปตลาดธุระอาทิตย์หน้าพุ่นละพี่น้อง อันนี้เขากับเพิ่งไปเอามาเขาแยกมานะครับ อ่า อันนี้ก็ ครับพี่น้องถุงนี้ก็ ถุงนี้ที่แก้เมืองมาอีหยังครับ ในถุงนี้ก็ที่เป็นเข็มขัดนะครับ พี่น้องเนี่ย นี่นี่เข็มขัดนะครับ พี่น้องในนี่ก็ประมาณเกือบร้อยเซนนี่นะพี่น้อง นี่เข็มขัดนี่ พวกนี้ก็เป็นเข็มขัดนะครับ พี่น้องโอ้หลายอย่าง เพีย เพีย ให้พี่ให้น้องเมืองนะครับ ผมในถุง การไปเวลาไปรับสินค้ามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็ที่ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ พวกนี้ก็เป็นเข็มขัด เข็มขัดเบิดในถุงนี่ นี่อันนี้พวกนี้ก็เป็นหนังแท้นะครับ อยู่ตลาดบาโรก็มีหลายอย่างนะครับ พี่น้องนี่ประมาณนี้ อันนี้พวกนี้หนังแท้นะครับนี่ เข็มขัดพวกนี้จะเป็นหนังแท้เพิ่งเอามานะครับ อันนี้ก็ เอาไว้ทำเป็นโรงร้านก็ ครับผมคลิปนี้ก็นี่แหละพี่น้องที่บาวโนแกให้เมืองไงนี่เนี่ยแหละประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวบาวโนก็ที่ได้แยกแยกนะครับ ผมบาวโนก็ที่ได้แยกแยกแบ่งกันนะครับ ผมก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมก็ ที่ได้ทำงานต่อนะครับ ผมครับก็ขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับ